นะจากสิงห์บุรีมาแล้วพบกันเมื่อไหร่ครับสิงห์บุรีพระสังมินิฮาร์ฟมาราธอนนะครับก็
เนื่องในมหามงคลสมัยเฉลิมพระชนมพรรษา แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท วันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2554 นี้ พสกนิกรทุกหมู่เหล่า ขอพระราชทาน พระราชวโรกาส น้อมเกล้า น้อมกระหม่อม ถวายชัยมงคล
สนธิโพนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ครับขอให้ท่านโชคดีครับนักวิ่งฮาล์ฟมาราธอนทุกท่านโชคดีนะครับขอให้โชคดีทุก ท่านสารวัตรชาติชายครับ
สวัสดีนี่แก๊สของเรานักวิ่ง แล้วก็40ชายตามมานะครับเชื้อไขนะครับ
น้องมะน้องมะ
น้องมาของเรานะครับน้อง
น้องมะ
จับมือกันนี่คือมิตรภาพนะครับน้ำใจนักกีฬานะครับเยี่ยมครับเยี่ยมรุ่นทั่วไปนะครับ รุ่นทั่วไปเป็นทุก เยี่ยมมากครับจาก FBT ทหารน้ำสัตหีบ4 นาที1 ชั่วโมง 24 นาทีรุ่น
โอ้เยี่ยม
รับการได้เลยครับ ขึ้นรับคำกล่าวรายงานวัตถุประสงค์
เอากล้องนะครับหนึ่งสอง
ท่านร้อยเอกมนูญผลศรัทธาจากทีอันดับหนึ่งครับพันจ่าเอกหญิงวิไลวันพระเทียนพระทองนะครับทหารน้ำสัตหีบชลบุรี ขอกราบขอบคุณท่านนายกเมือง ในรุ่น 30-39 ปีหญิงชนะเลิศอันดับหนึ่งครับคุณเบญจวรรณเกิดสิรินะครับจาก รองชนะเลิศอันดับหนึ่งคุณสุภาพวังชนะรุ่งโรจน์ครับจากโรงเรียนตาคีประชาสรรค์ สุขทรัพย์ศรีนะครับช้างเผือกเชียงใหม่โอ้โห มาจากเชียงใหม่เลยภาคเหนือเลย นะครับอุลากุลนะครับ ปอก้าอุลา ชนะเลิศอันดับหนึ่งครับคุณประสานใจสอนกิติกุลนะครับจากสนามชัยครับ ชนะออกที่ลงศักดิ์รับแล้วเอาชนะเลิศอันดับหนึ่งครับท่านดาบตำรวจสุรชัยวัฒนคัมภีร์นะครับจากรัฐทางตะวันสระบุรีครับ ท่านประธานประสานไม่ได้มาจักรหญิงมาริวันแจ่มแจ้งนะครับจากโรงพยาบาลสระบุรีครับ พบนะครับชนะเลิศอันดับหนึ่งครับคุณอดิศักดิ์ท้าวศรีสกุลครับจากรัฐทางตะวันสระบุรี ครับจะเป็นพิธีมอบถ้วยรางวัลเกียรติยศให้กับนักวิ่งฮาล์ฟมาราธอนหญิงในรุ่นทั่วไปชนะเลิศอันดับหนึ่งครับเด็กหญิงสินีนานาคฤทธิ์นะครับจาก โรงเรียนชุมชนบ้านเขาใบไม้ครับ สุขภาพโรงพยาบาล ภาชีนครสวรรค์อยุธยาครับ ต่อไปครับ40 ถึง 44 ปีชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับคุณประหยัดนามพันธ์ครับจากตำรวจอยุธยา3553ครับเห็น สังฆธรรมนะครับ จากชมรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพจันทบุรี สุดท้ายนี้หาผมไม่แน่ใจท่านอาจารย์ มีไหมมีช่วยคนสุดท้ายยังอยู่นะครับอยู่ไหมครับคุณสุพจน์
โอ้โหเยี่ยมมาก